ข้อ 32 ข้อใดมีคำเป็นทั้งหมด ข้อ 1 โง่แล้วอยากนอนเตียง ข้อ 2 นอนหลับไม่รู้นอนคู้ไม่เห็น ข้อ 3 เอามะพร้าวห้าวไปขายสวน ข้อ 4 อย่าข่มเขาโคขืนให้กินหญ้าอ่ะ เขาถามข้อไหนเป็นคำเป็นทั้งหมดถูกปะก่อนที่จะมาดูข้อนี้พี่อยากให้น้องรู้จักก่อน ว่าคำเป็นคืออะไร แล้วถ้าน้องรู้จักคำเป็นปุ๊บน้องก็ต้องรู้จักคำอีกคำหนึ่งที่คู่กันคือคำตายนั่นเองถูกปะเพราะว่าคำเป็น คู่กับคำตาย โดยที่สองอันเนี้ยมีนิยาม คล้ายๆกันคือว่าถ้าไม่เป็นคำเป็นก็เป็นคำตาย ไม่ใช่คำตายก็เป็นคำเป็นถูกปะถ้าคำคำนั้น พี่เลือกคำขึ้นมาคำหนึ่งเป็น x ละกัน พี่บอกว่าคำเนี้ย ถ้าตัวสะกดของน้อง ตัวสะกดของคำคำนี้ ลงท้ายด้วยแม่ กบ กกนะ กก กบ กดหรือแม่กบฏนั่นเอง จะเป็นคำตายน้องเลยจำเลยว่ากบฏมันต้องตาย ส่วนคำเป็น จริงๆแล้วน้องไม่ต้องจำก็ได้เพราะว่าคำเป็นมันก็คือคำที่ไม่ใช่คำตายถูกปะหรือถ้าน้องจะจำว่ามันคือแม่ มันคือแม่นมยวง เขาท่องกันอย่างนี้นะ บางคนก็ท่องอย่างอื่น อันนี้ก็คือตัวสะกดที่เป็นคำเป็นก็คือ แม่กล กลม เกย เกล แล้วก็กง ทีนี้ถ้าคำคำนั้นเกิดเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดขึ้นมาล่ะ เราก็ต้องดูที่สระถูกปะ ถ้าคำเป็นสระนั้นจะต้องเป็นสระเสียง เสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงยาวถูกปะเพราะว่า เขาให้วิธีท่องจำว่าคนเป็นเสียงก็ยังยาวๆยังสามารถร้องเพลงลาล่าลาล่าเสียงยาวได้ถูกปะแต่ถ้าเกิดเป็นคำตายสระจะต้องเป็นเสียง สั้น เพราะคืออาจารย์พี่เขาเคยเล่าให้ฟังนะเขาก็ถ้าคำตายใช่ไหมเสียงสั้นเอามีดแทงชึกเออตายพอดีออกเสียงได้สั้นๆแค่นี้ก็เป็นคำตายฉันน้องจำได้แล้วนะจำได้ทุกคนเลยนะว่าคำเป็นนิยามจะต้องเป็นตัวสะกดคือแม่ กล กลม เกย เกล กง แล้วก็ถ้าไม่มีตัวสะกดล่ะจะต้องเป็นสระเสียงยาวเช่น R U O อะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นคำตายก็ตรงข้ามกันคือ ตัวสะกดจะต้องเป็นแม่ กบ กก กบ กดก็คือแม่กบฏนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นสระก็ต้องเป็นเสียงสั้นแทงตายแล้ว เสียงสั้นแค่นี้เองจริงป่ะ เมื่อน้องรู้คร่าวๆแล้วทีนี้เราก็มาดูเลยว่าข้อไหน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือข้อไหนเป็นคำเป็นทั้งหมด แทนที่จะมาไล่ว่าเฮ้ยเป็นคำเป็นหรือเปล่าเราก็ไล่ได้2แบบคือ1ไล่คำเป็นคำตายไปทีละอันหรือเราจะมองแบบเร็วๆว่าเฮ้ยอันไหนมีคำตายปุ๊บไม่ใช่ตัดทิ้งไม่ใช่ตัดทิ้งเลยจริงปะเริ่มที่ข้อ1ก่อนโง่เสียงยาวไม่ใช่เป็นคำเป็นแล้วก็เสียงยาวอยากอ้าวช็อตเลยคำว่าอยากเป็นแม่อะไรนะกกถูกปะซึ่งเป็นหนึ่งในกบฏเพราะฉะนั้นนี้ต้องเป็นคำตายขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ใช่คำเป็นทั้งหมดไหมไม่ใช่ มาดูข้อ2นอนแม่กลยังได้อยู่หลับอ้าวมีคำว่าหลับแล้วเสียงบอใบไม้ก็ต้องเป็นแม่ กบถูกไหมซึ่งแม่กบอยู่ในส่วนหนึ่งของกบฏเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ต้องเป็นคำตายเพราะฉะนั้นนี้ก็ไม่ใช่คำเป็นทั้งหมดแล้วมีคำตายด้วยข้อนี้ก็ผิดไป ข้อ3บอกว่าเอาเสียงยาวอ้าวเดินมีคำว่ามะ คำว่ามะไม่มีตัวสะกดแต่ว่ามะเป็นเสียงสั้นเพราะฉะนั้นสระเสียงสั้นต้องเป็นคำตายนั่นเองจริงป่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดอีกเหมือนกันส่วนข้ออื่นๆก็เป็นคำ ส่วนไหนเป็นคำเป็นนะเป็น ส่วนข้อ4ข้อ4ว่ายังไง ข้อ4บอกว่าอย่าเสียงยาวไม่มีตัวสะกดโอเค คมเสียงมอม้าได้ไม่ใช่อยู่ในกบฏเขาเสียงยาวโคก็เสียงยาวขืนแม่กล ให้ก็คือเป็นตัวยอยักษ์ก็ได้หรือจะมองว่ามันเป็นเสียงยาวก็ได้กินก็เป็นตัวนอหนูย่าก็เสียงยาวฉะนั้นทั้งหมดทุกคำนี้เลยเป็นคำ เป็นทั้งหมดไม่มีคำตายก็คือไม่มีทั้งคำที่เป็นตัวสะกดในแม่กกกบกดแล้วก็ไม่มีสระเสียงสั้นเลยจริงป่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ4นะเป็นข้อที่มีคำเป็นหมดเลยนั่นเองสรุปอีกนิดนึงสุดท้ายแล้วคำเป็นจะต้องมีตัวสะกดเป็นนมยวงหรือกล กลม เกยเกลกงแล้วก็ต้องมีสระเสียงยาวแต่ถ้าเป็น คำตายจะต้องมีส่วนในแม่ของกบฏหรือกกกบกดกับสระเสียงสั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ4นะคะ